ศิลปะการไม่แคร์โลกแบบ Wednesday ใครเคยดูซีรีส์ Wednesday นะครับก็จะรู้ว่าเธอเป็นคนที่มีบุคลิกแบบเป็นเอกลักษณ์มากๆ คือเธอมีความเป็นตัวของตัวเองสูงครับ เวลาเธอจะทำอะไรเนี่ยเธอก็จะทำไปเลยครับ โดยไม่แคร์ว่าคนอื่นเนี่ยจะคิดกับเธอยังไงนะครับ แม้มันจะดูสุดโต่งไปหน่อยในหลายครั้งนะครับ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยก็ชี้ให้เห็นว่ามันมีบางมุมที่สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตจริงของเราได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของครอบครัวของ Wednesday ครับ แม้ Wednesday เนี่ยจะทำตัวแปลกประหลาดมากนะครับ สนใจเรื่องอะไรที่มันแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ แต่เราจะสังเกตว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยก็พร้อมจะสนับสนุนนะครับ พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เธอได้ลองผิดลองถูกอยู่เสมอ ถ้า Wednesday สนใจอะไรต้องการทำอะไรนะครับ ก็เปิดโอกาสให้ทำนะครับ แต่อาจจะมีปรามบ้างเล็กน้อย มีเตือนบ้างเล็กน้อยตามประสาคนเป็นพ่อเป็นแม่ ผมว่าจริงๆนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าพ่อแม่หลายคนเองก็ชอบขีดเส้นให้ลูกเดินตามแบบนี้เป๊ะๆเลย ซึ่งลูกเองก็จะรู้สึกเหมือนกับโดนบังคับอะครับ แล้วก็ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่วางกรอบให้กว้างๆเหมือนครอบครัวของ Wednesday อะแล้วก็ให้ลูกเนี่ยมีพื้นที่ได้เดินไปเดินมาตัดสินใจในแบบที่ตัวเองต้องการภายใต้กรอบที่กำหนดแบบกว้างๆ มันก็น่าจะช่วยให้ลูกเนี่ยเรียนรู้โลกได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเรามีอิสระในการเลือกใช้ชีวิตด้วยเช่นกัน หรือเรื่องของเพื่อนนะครับ บรรดาเพื่อนๆของ Wednesday เนี่ยจริงๆแล้วก็รู้ว่า Wednesday เป็นคนที่ไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่ใช่ไหม แต่สิ่งที่เรียนรู้ได้จากตัว Wednesday เองเลยเนี่ยก็คือ เธอเนี่ยจะไม่ลดความเป็นตัวเองเพื่อแลกกับการมีเพื่อนเยอะๆนะครับ Wednesday เนี่ยจะเป็นตัวของตัวเองแบบเต็มที่เลย อยากจะเขียนนิยาย อยากจะอ่านหนังสือ อยากจะเล่นดนตรีเนี่ยก็จะปลีกวิเวกไปใช้เวลาส่วนตัวอยู่คนเดียว แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเพื่อนเลย แต่ในยามที่เพื่อนต้องการความช่วยเหลือเนี่ย Wednesday จะเป็นคนที่แบบลุยเต็มที่เพื่อช่วยเหลือเพื่อนของตัวเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือเฮ้ยไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะก็ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วมันเหนื่อยนะ แต่ให้มีเพื่อนแบบคุณภาพไปเลย ปริมาณอาจจะไม่ต้องเยอะ แต่ให้มีคุณภาพมากๆ ซื่อสัตย์ต่อกันจริงใจต่อกัน เพราะบางครั้งคนที่เราไว้ใจเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวก็ได้นะครับ อาจจะมีคนอื่นๆ นอกวงครอบครัวในหลาย ๆ เรื่องใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนคนนั้นที่เป็นเพื่อนเป็นคนนอกครอบครัว และเป็นคนที่ไว้ใจได้เนี่ยก็จงรักษาเขาไว้ให้ดีซื่อสัตย์กับเขาช่วยเหลือเขาในยามที่เราสามารถทำได้ และนี่ก็คือส่วนเล็กๆ ของศิลปะในการใช้ชีวิตแบบ Wednesday นะครับ คืออย่าลดความเป็นตัวเอง เพื่อแลกกับการยอมรับในตัวตนที่มันไม่ใช่เราครับ